สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเยริมขี้เที่ยวนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวงาน motorshow ครั้งที่ 43 ค่ะ งานครั้งนี้จะหมดวันที่ 3 เมษายนนะคะ แล้ววันนี้เราพามาดูรถค่ะ Suzuki Carry นะคะ ที่ตอนนี้กำลังแบบ
ฮือฮานะ
ฮือฮามากในอินเทอร์เน็ตโลกโซเชียลที่กำลังแชร์กันเลยนะคะ นี่หลังเราแล้วค่ะ เป็นรถ motorhome นะคะ
อันนี้เรามาแบบรีวิวตามสไตล์เยริมนะ
ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรแบบ ที่เรารู้เลยก็คือเรามาพร้อมๆกันนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เรามาดูตรงข้างหน้ากันก่อนนะคะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะลองขึ้นไปนั่งดูนะคะ สูง 160
อันนี้แบบสไตล์เยริมนะ
นี่ค่ะ ก็เหลือประมาณ1คืบนะคะ1คืบ คอนโซลข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเรียบไปเลยนะคะ
เรียบง่ายแต่ดูดีนะ
ใช่ค่ะ มีแอร์ มีเครื่องเสียงไพโอเนียนะคะ และเกียร์อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วก็
เป็นเกียร์ manual นะ กี่ speed เนี่ยที่หัวเกียร์เขียนไว้กี่
ใช่
speed 5 speed ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เป็นเบรกมือนะ เป็นแบบ manual นะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
รถก็อยู่ในธีมแบบ standard แหละ ก็เป็นรถใหม่
อันนี้ก็เป็นด้านหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านที่เป็นบ้านนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างแบบเปิดได้
หน้าต่างแบบยกได้เนาะ
ยกได้ สวยดีนะ
เป็นกันศาสตร์ในตัว
ใช่ใช่
มาดูซิว่า มันสามารถกันน้ำได้เปล่า โอ้ น่าจะกันได้นะครับ เพราะว่าเขามี ขอบมันอยู่ด้านในนะ ขอบมันอยู่ด้านใน แล้วก็แอบมีกันสาด เล็กๆนิดๆนะครับ ก็คือกันน้ำได้เวลาฝนตก ตกเบาๆนี่คือใช้งานได้
นี่ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ชอบมาก เพราะด้านหลังเนี่ยจะเปิดแบบโอเพนนะคะ เปิดแบบเปิดออกมามันทำให้รถดูกว้าง มันไม่ได้ยกขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตรงเนี้ย บันไดขึ้นไป
ถ้าเป็นสายแคมป์เราเขาก็เรียกว่าประตูตู้กับข้าว
ใช่ประตูตู้กับข้าวค่ะ แล้วก็ขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะทำตรงนี้เป็นที่นอนนะคะ มีลิ้นชักเก็บเราสามารถพับเบาะตรงนี้ค่ะ เปิดออกมาได้แล้วก็มาเป็นที่นอนได้เลยนะคะ
มีลิ้นชักด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คือ ครอบคลุมหมดทุกอย่างเลยนะคะ ด้านบนก็ใช่
มีไฟ รู้สึกว่าเขามีไฟให้เราด้วยนะครับ
ปลั๊กไฟ
ในราคาที่เขาขายเนี้ยมีระบบไฟ 220 ระบบไฟ 12 โวลต์ให้ด้วย
มันก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังหารถบ้านอยู่อะค่ะ
ในราคาที่พอจับต้องได้นะพอจับต้องได้
เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูราคา ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็มันจะเป็นกระจกใช่ไหมคะ ด้านนี้มันจะเป็นกระจกแล้วก็เราสามารถเปิดออกมาเนี่ยเพื่อ
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่กระจกกระจกอะไรคือกระจกอะไรโห
ไม่ใช่กระจกเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ใช่กระจกพูดผิด
เออ
เนี่ยมันคือตรงเนี้ยปิดได้
มันเป็นฝามันเป็นฝาของประตู มันสามารถเปิดมาเป็นโต๊ะได้ เออเปิดมาเป็นโต๊ะได้แล้วก็สามารถเนี่ยครับตรงนี้มันเพิ่มน็อตเพิ่มระยะความสูงได้นะ เออวันไหนเราอยากสูงต่ำเพราะอย่างเนี้ย มันก็จะอาจจะเอียงเอียงนิดนึง
ทำกับข้าวไง ทำกับข้าว
ก็ถือว่าไซส์
ใช้คุ้ม
ใช้ได้จริงนะ
ใช่ใช้ได้จริง
ไซส์แบบ sizing แบบใช้ได้จริงนะครับ ยาวสักประมาณ
1 เมตร
เมตรกว่า
เมตรกว่าๆเมตร20ป่ะประมาณนะ
กว้างประมาณ70 เซนได้นะครับเนี่ย
แล้วมีวันนี้ด้วยบันไดข้างๆอ่ะอยากปีนขึ้นไปเลย
ถือว่าใช้งานได้
ไปนอนดูดาว
เออ มีบันไดข้างนะครับมีพัดลมระบายอากาศด้วย มีกระจกสไลด์ให้ด้านข้าง
จริงๆแล้วอ่ะเราไปแคมปิ้งใช่ป่ะเราก็เซตแบบนี้ก็โอเคเนาะมีรถแล้วก็แบบเก้าอี้2ตัวชงกาแฟทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะคะ
แต่เราลองเดินไปดูข้างในนี้เป็นไงอ่ะอย่าลืม
เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างใน ประตูเปิดแบบนี้เลยนะคะเปิดมาปุ๊บขึ้นไปดูก่อน
โอ้มีแอร์ด้วยนะ รู้สึกแอร์ตัวนี้เป็นตัวเล็กที่สุดเลย
เป็นแอร์เคลื่อนที่
9,000 BTU เป็น 9,000 BTU ที่เล็กที่สุดแล้ว เนี่ยตัวเล็กมากนะครับแล้วก็แต่เขาจะมีความลึกนิดนึงแล้วก็น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่ 9,000 BTU
อุ๊ยนั่งได้ด้วยนั่งสบายเลยโดยที่แบบว่าหัวไม่ติดยืนได้ด้วยค่ะ สองคืบสองคืบ
ไหนแกล้งนั่งจริงๆนี่นั่งชมวิวจริงๆอะเยลิม
เอ้ยต้องแกล้งนั่งเหรอขอนั่งจริงๆได้ไหม
เออ ก็นั่งจริงๆเลยไม่แกล้งละ นั่งแบบชมวิวไปข้างนอกอะอารมณ์มันจะประมาณไหน
เฮ้ยสูงเหมือนกันชอบว่ะ
เออ
อุ้ ย ชอบว่ะ แบบว่าสูงกว่ารถตู้อะไรอีกรถตู้เราแบบเวลานั่งก็ต้องอย่างนี้ใช่ป่ะแต่รถคันเนี้ย
แหม มันรถแปลงนี่เขารถตั้งใจ เดี๋ยวลืมลองเปิดตู้เก็บของดิ
มีไฟด้วย ไหนเนี่ยเหรอเปิดไม่ได้
เออเปิดได้สไลด์ครับ
มันเป็น เอาเหรอ
นั่น
มันเป็นแบบสไลด์อุ้ยเออว่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะนี่เลยเปิดประตูมาก็จะเป็นที่เก็บของสามารถใส่กล่องได้ ไซส์เล็กอะค่ะประมาณไซส์เล็กไซส์กลาง 2-3 กล่องเลยก็ดีนะ สูงด้วยดูดิ
มีตัวแปลงนี่ด้วยนะแปลงไฟเห็นป่ะ
นี่ค่ะ
เออแปลงเป็น10เป็น220นะครับเป็น 5,500 วัตต์
5,500 วัตต์นี่แล้วก็มีตรงนี้ด้วย
เออก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ
ตรงนี้นะคะพวกคัตเอาอะไรเงี้ยเขาก็จะมาไว้ด้านนี้
แล้วก็
นี่
กำลังพอดีนะ
จัดเรียบๆนี้ก็สวย
กำลังพอดีสำหรับสองคน มีลูกน้อยอีกหนึ่งคนก็โอเคอ่ะ เออ
<laughs>
แล้วดูโต๊ะฝั่งนี้สิ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ
โต๊ะฝั่งนี้ มีที่เก็บ
ตรงนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์เก็บของได้นะคะ
ของ
ดู ข้างล่าง
เป็นลิ้นชักนะลอง
ใช่ อ่ะป๊อปจับดิเดี๋ยว
เปิดลิ้นชัก
ปึ๊บ เปิดไง เอ๊ะเป็นลิ้นชักได้ด้วย อุ้ยลิ้นชักก็ใหญ่เหมือนกันนะ เก็บของได้ค่ะ เหมาะ ถามว่าเหมาะไหมมันก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าเราแบบไม่ต้องทำเป็นห้องน้ำอ่ะ เราซื้อห้องน้ำที่มันเป็นแบบพกพาที่เรามีอะค่ะ มาวางไว้มันก็โอเคแล้ว
เนี่ยวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยปิด
เพราะตรงนี้มันปิดไง
ช่องแอร์หรือว่าเอา ห้องน้ำใส่ช่องนี้ก็ได้แล้วแอร์ไว้ข้างนอกก็ยังได้
ใช่ แล้วก็แอร์อยู่ตรงนี้หรือว่าแอร์ไว้ข้างบนก็ได้
เนี่ยเพราะว่าใหญ่อยู่นะครับเนี่ยห้องน้ำคิดว่าน่าจะสอดได้พอดีเลย ห้องน้ำพกพา
อุ้ย ชอบอ่ะ เอ๊ะแล้วเรามาดูราคากันนะคะ <laughs> ราคาน่ารัก นี่ค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ 865,000 บาท รวมภาษีแล้วด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด Suzuki Carry Motorhome อะนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาหรือว่าอยากจะเห็นตัวจริงเนี่ยมันก็อยู่ที่งาน motorshow ครั้งนี้แล้วนะคะ ที่ Suzuki เลยค่ะ คนจะบอกแอบกระซิบว่าคนมาดูเยอะมากอะ
เพราะราคานี้มันถือว่าครบนะมีไฟ
อินเวอร์เตอร์
220อะนะเป็นอินเวอร์เตอร์อะ5,500 วัตต์
5,500 วัตต์ พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 80 แอมป์ 12 โวลต์จำนวน 2 ลูก มีเฟอร์นิเจอร์
สองลูกนะที่นี้ก็ยังไม่รู้นะว่า 80 แอมป์2ลูกหรือว่า 2 ลูก 80 แอมป์เฟอร์นิเจอร์นะแล้วก็มีล้อแม็กด้วยนะ
เลย เป็นบิว
ใส่ล้อแม็กมาให้แล้วพวงมาลัยแล้วก็เครื่องปรับอากาศเคลื่อนที่พัดลมดูดอากาศนะ
ขอบ 15 พร้อมยาง ติดตั้งหลักหลังคาและบันไดทางขึ้นตะกี้นี้นะคะ
แหลกหลังคา
แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์เสริมสปริงแหนบ
เสริมแหนบ เสริมแหนบเพื่อให้รับน้ำหนักมากขึ้น
กันชนหน้าพร้อมไฟสปอตไลท์ แล้วก็เอาแบบติดตั้งสติกเกอร์รอบคัน
แต่ก็ลายสวยอยู่แต่ความทนทานมันอาจจะแบบไม่แน่ใจนะครับอันเนี้ย
ลายมันแบบว่า ป่าดิ
เพราะเดี๋ยวนี้สติกเกอร์ wrap รถก็มีคุณภาพอยู่ โอ้มี rack หน้าด้วยนะกันชนหน้าสวยด้วย แล้วมีสปอตไลท์
สวยอะ เพราะถ้ามันเป็นแบบว่ารถกระบะธรรมดามันก็ยังไม่ค่อยแบบมีอะไรอะเนาะ
ถ้าเริ่มต้นก็คือจบอะนะ
คือแบบ800,000ก็โอเคนะ หมายถึงว่า
ผ่อนได้ยิ่งสบายเลย
<laughs>
เออสบายเลย
เอ๊ะข้างบนที่เราบอกว่ามันตรงเนี้ยค่ะ ที่เราบอกว่าเก็บของอะมันก็มีหน้าต่างให้เป็นให้ 2บานช่องระบาย
ช่องระบาย
2 บาน
อากาศ
แต่ว่า
ดักอากาศ
แต่เราว่ารถคันนี้มันแบบถ้าคนสูงขนาดป๊อปอะ190อะมันอาจจะติดอะเนาะแต่มันก็
หมายถึงนั่งในรถเหรอไม่ติดเราเคยนั่งแล้ว
ติดป่ะ เอาเหรอ
ขับได้ด้วย
จะไม่ได้อะ
เยลีนลองเปิดเข้าไปนั่งซ้อนหน่อย
เดี๋ยวเราลองเปิดเข้ามานั่งซ้อนดูนะคะ แงม อุ้ย อึ๊บ อุ้ย มันก็จะเป็นแบบว่าตรงๆนะคะเบาะไม่สามารถปรับอะไรได้เลย
ข้างในเป็นไง
แล้วก็ขาค่ะ ขามันก็จะแบบคนซ้อนเนี่ย คนนั่งข้างๆเนี่ยขาก็เหยียดสบาย
คนซ้อนเป็นไงกว้างขวางไหม
สบายอ่ะกว้างขวางมากเลย จริงๆแล้วมานั่งได้3คนนะ มีคนขับแล้วก็คนเนี้ยแล้วก็คนเนี้ย เดี๋ยวดูป๊อปนะคะ สูง 190 ค่ะทุกคน
190จะเข้าแล้ว อึ๊บนี่
ถึงไหมเอ้ย ได้อยู่
เห็นว่า
เออว่ะ
มันอันนี้คือมันอาจจะพิงหลังไปหน่อยนะ เดี๋ยวปรับก่อน นี่เห็นไหมเขาเลื่อนเบาะถอยหลังได้อีกครับ
นี่ขาไม่ติด
นี่ เข่าก็พอดีอันนี้จริงๆแล้วพวงมาลัยเขาแต่ง
อืม
ถ้าเป็นพวงมาลัย standard มันจะขึ้นมาอีกหน่อยมันจะไม่ติดเข่าอย่างนี้เท่าไหร่หรอก เอาจริงก็ขับได้อยู่เนี่ย แล้วก็คลัตช์นิ่มด้วยนะ คลัตช์นิ่ม น่าจะขับได้สบายอยู่นะเนี่ย
เออหัวไม่ติดด้วยอะ
จริงๆแล้ว โอ้ยโล่งอยู่
ตอนแรกจำไม่ได้จำผิดคัน
เหลือ อีกฝ่ามือนึงอ่ะ
เออได้อยู่สบายสบาย
เหลืออีกฝ่ามือนึงอ่ะ เอาเป็นว่าเขาดีไซน์ โอเคภายในเนี้ยดีกว่า Carry ตัวเก่านะ ป๊อบว่า แล้วตรงเนี้ยเนี่ยดูดิ ใส่จอสองดินดูหนังได้สบายเลย คนซ้อนก็กว้างดีนะ
กว้างดูดินี่นะคะ เดี๋ยวแพนกล้องจะแบบว่าให้เป็นอย่างนี้เลย เห็นป่ะนั่งได้อะนั่งได้อีกคนหนึ่งเลยอะเนี่ยนั่งได้ทั้งหมด3คนน่ะ
เลกรูมก็
แล้วก็ขาแบบ
ยืดได้เลย
ยืดได้สบายเลยค่ะ
มีที่วางแก้วด้วยนะสำหรับคนขับนะเนี่ย
ไหนไหนเอามาไหน
เป็นที่วางแก้ว
นี่ที่วางแก้ว
หนึ่งใบ นี่คนซ้อนก็ตรงเนี้ยใส่แก้วได้สบายเลย
ใส่แก้วใส่ขวดน้ำ
เนี่ยสอดเข้าไปเนี้ย ก็ถือว่าเป็นรถเดินทาง โอเคนะครับถ้าจำไม่ผิดเป็นเครื่องเบนซิน 1.5 นะ 1.5 1.6 ล้อแม็กก็สวยนะ ล้อแม็กก็ลายสวย แม็กให้มาก็ไซส์195 55 15 นะ กำลังน่ารักเลยอะ sizing กำลังแบบน่ารักเลย ความสูงของรถก็น่าจะประมาณ ผมว่าน่าจะประมาณไม่เกิน3เมตร2เมตร50อะไรอย่างเงี้ยครับ เกือบเกือบ3เมตร ก็กำลังดี
กระจกไม่โผล่มาก <laughs> กระจกไม่โผล่มาก
เพราะรถ motorhome ส่วนมากจะกระจก
ยื่นออกมา
ยืดมาเยอะ นี้ก็กระจกกำลังดี standard คนสนใจมากเลยครับคนสนใจเยอะ
สบายอ่ะ เออ
พอสมควร
ข้างบนแบบว่า เอาชุดกาแฟไปขึ้นไปชงตอนเช้า หรือว่าดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรก็ได้นะคะ มันมีบันไดขึ้นไง
ข้างบนหลังคานี่ถ้าใส่แผ่นโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ขาดแค่แผ่นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับติดข้างบนนี่สบายเลย ติดครึ่งคันอีกครึ่งคันไว้นั่งกินกาแฟนะ เจ๋งเลย
หน้าต่างเป็นแบบสไลด์นะหน้าต่างบานนู้นอ่ะเป็นแบบสไลด์เอ้ยใช่ป่ะ
เออ มา motorshow ครั้งเนี้ยเพื่อมาดูคันเนี้ย
เลื่อน ใช่
เออเพื่อมาดูคันนี้เลยให้เห็นกับตาว่ามันโอเคเปล่า
ใช่เพราะว่าเป็นอะไรที่คนแชร์กันเยอะมากเลยค่ะ
อืม อืมวันเนี้ยสวยไหมคันเนี้ยในความคิดของพี่ผู้หญิงอ่ะ
อยากได้ ก็อยากได้ถ้าเป็นผู้หญิงอะรู้สึกมันสบายอะมันเสร็จสิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็สบายหมดทุกอย่างคือ
เออ เพราะว่า ถ้าความคิดผู้ชายมันก็อีกแบบหนึ่งไง
ผู้หญิงแบบ อันนี้สำหรับผู้หญิงไงก็คือแบบ
เออ
ถ้าขับรถเป็นมีคันนี้คันเดียวก็ไปไหนตอนไหนได้ขนของ
อืม
อารมณ์ประมาณแบบแคมป์เกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าผู้หญิงมันก็สบายเพราะมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับผู้ชายมันอาจจะแบบในมุมมองผู้ชายมันอาจจะแบบขาดอะไรไปนิดหน่อยหรือเปล่า
อืม พูดง่ายถ้าพ่อบ้านขอแม่บ้านอาจจะให้
ขออะไรวะ
ขอซื้อคันนี้ไง
อ๋อ
ใช่ไหมก็อาจจะให้ใช่ไหม
เออ
เพราะมันรู้สึกว่าโอเคใช่ป่ะ
ก็โอเคนะถามว่าอยากได้
เออ อันนั้นขอเลยแล้วกัน
ไม่
<laughs> โอเคอ่ะ
แล้วก็เราก็รีวิวรถ Suzuki ไปแล้วนะคะ หลายคนที่แบบว่าสนใจเลยนะคะก็ยังพอมีเวลานะคะ
เนอะ
ถึงวันอาทิตย์นี้นะคะ ที่งาน motorshow ที่นี่นะคะ
อ้าวมีข้อมูลอีกนิดนึงอย่าลืม
เรามีข้อมูลมาแล้วค่ะตะกี้สอบถามเซลล์นะคะ สอบถามได้นิดเดียวเองค่ะ
อืม
เรื่องแบบว่าจะผ่อนรถคันนี้ยังไงนะคะ
เออใช่
ก็คือว่าที่เราถามเซลล์อะเซลล์บอกว่าเหมือนกับว่าเราต้องผ่อนรถ2ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนรถใช่ไหมคะ ส่วนของตัวรถ
อืม
ส่วนที่2ก็คือจะเป็น
ค่าตกแต่ง
ค่าตกแต่งเนี่ยเหมือนกับไม่สามารถที่จะผ่อนได้ เพราะรถมันน่าราคาประมาณ
ใช่
2-3 แสนมั้งนะคะ ที่คุยกับเซลล์เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็
อืม
ตอนนี้ทาง Suzuki เนี่ยเขากำลังโทรกับสถาบันใช่ว่าสามารถแบบ
โคกับสถาบันการเงิน
865,000 เนี่ยสามารถผ่อนทั้งหมดเลยได้ไหม
ผ่อนทั้งหมดเลย โอ้ยเรามาลุ้นกันนะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะ ให้มาเที่ยวที่งาน motorshow ครั้งนี้นะคะ แล้วลองมาสอบถามเซลล์นะคะ ที่บูธ
อืม
Suzuki นี้เลยค่ะ
ไม่แน่นะ วันสุดท้ายอาจจะแบบสถาบันการเงินบอกอนุมัติ โอ้โหเรียบร้อยนะซื้อง่ายเลยนะผ่อนทั้งหมด800,000นี่โอ้โหผ่อนไม่ผ่อน4 ปีนี่ไม่เท่าไหร่นะ
ดอกเบี้ยไม่รู้โอ้ย 800,000 800,000ก็ไม่เท่าไหร่
เออได้อยู่นะ
ไม่ถึงหมื่นด้วยมั้ง
ใช่ โอ้โหสบายเลยอยู่ที่ดอกเบี้ยอย่างเดียวถ้าดอกเบี้ยไม่แรงก็โอเคอ่ะ
ไม่รู้ ใครชอบของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย เหมือนได้ออกรถจริงเลย <laughs> จะไปเที่ยวแล้ว
สนับสนุนโดย Coffee Camp กาแฟของคนชอบแคมป์